สวัสดีครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการเจาะกำแพงไปแล้วนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการลองขึ้นวงกบประตูนะครับ วงกบประตูที่เราซื้อมาเป็นไม้แคมปัสนะครับ สังเกตได้ว่าเดือยไม่สนิทกันนะครับ ตอนซื้อแนะนำอยากให้พนักงานเนี่ยลองลองสวมดูนะครับว่าพอสนิทกันไหมนะครับ วันนี้ตอกตะปูไปแล้วยังไม่สนิทเลย มา ถึงขั้นตอนเราตัด เหล็กก่อนนะครับ เราจะขึ้นวางวงกบเนี่ยเราติดเหล็กเนาะ เหล็กเส้นจากกำแพงสุดกำแพงนะครับ เป็นข้อต่อเขาจะเขาจะมี
ต้องกะให้จบนะ
โผล่ไว้นะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่นะครับ อาจจะไม่ต้องตัดเหล็กออกนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันมันพื้นที่จำกัดนะครับเราก็เลยต้องทำการตัดเหล็กเส้น
เนื่องจากว่าตัวนี้ มันสั้นไป
ที่เป็นเหล็กโครงนะครับ
ตัวนี้ยาว นี่จะปาดลง
ออกก่อน
เราก็ลองพับเข้าไป
ก็ไม่ ไม่ไม่ยากครับไม่ยากครับ
เพราะมันน้อย
เราตัดไป แค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ทำการหักออกได้เลยครับ
ใส่
ก็จะเสียเวลานิดหน่อยนะครับ
กลาง
ไปเรื่อยๆครับงาน DIY ครับเราทำเองเรา ใจเย็นๆครับ ทำไปคิดไปเนาะ ที่สำคัญนะครับ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับจริงๆแนะนำว่าควรจะใส่ถุงมือด้วยนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับสำหรับ งาน DIY เนาะเพราะเราไม่ใช่ช่างเราอาจจะขาดความชำนาญนะครับอันนี้อย่าเลียนแบบนะครับผม
อันนี้ไม่ต้องใส่
เห็นไหมครับก็จะหักออกง่ายๆเลย นะครับอันนี้เราเอาวงกบลองมา วัดระดับน้ำดูนะครับว่า ตรงแล้วพอได้ไหม นะครับ
อ่าแล้วก็ไหลลงไปข้างล่างไปไปส่องตรงที่มันไม่พอดี
ค่อนข้างวางยากครับเพราะเนื่องจากว่า กำแพงเนี่ยตอนที่เขาขึ้นลาดฉาบ
ชี้เลยเอามือมือชี้
เขาไม่เสมอนะครับ
มันไม่พอดีเห็นไหม
ภาษาชาวบ้านคือเรียกว่าเบี้ยวนะครับ
ระดับ
อันนี้เราจะทำการ ตอกตะปูกับตัววงกบนะครับเพื่อเวลาที่เราขึ้นไปเนี่ย เขาจะได้มียึดกับปูนได้บ้างนะครับ
เนี่ยแต่นี่ตัดเสียงแล้วล่ะ
ตอกเยอะๆเลยครับเพราะตะปูผมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะฮะ
พี่จะตัดเสียงใน
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันเล็กไปนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ไม่ยึดเลยเนาะ
ไปจอตรงนู้นไป ยึดตรงกลางเลย
แล้วก็ไม้ที่ใช้วงกบเนี่ยก็จะเป็น ไม้แคมปัสนะครับซึ่งมันมีความแน่นอยู่พอสมควรเลย ผมตะปูผมเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อเข้าไปได้นะครับผมเลยต้องใช้สว่านนำนำร่องไว้ก่อน ก็จะเข้าได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
อันเนี้ย
ครับ เราก็มาวางแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ากำแพงเนี่ยเบี้ยวจริงๆเห็นไหมครับ มันจะไม่เสมอกับตัววงกบเราเลยวงกบเรามันตรงนะครับ จากโรงงานแต่กำแพงเบี้ยวเห็นไหมครับ มันก็จะมีแบบ เผยอ นะครับ เผยอข้างในแล้วบางทีก็ ไปโผล่วงกบเนี่ยไม่ เนี่ยสังเกตที่ผมให้ดูนะครับมันคือมันจะไม่เสมอเลยมันเบี้ยวเห็นไหมครับ ไม่ตรงมา เอาเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่าเราก็ นะครับ งานมันเหมือนกับ ตามน้ำ สังเกตได้ว่าจะเบี้ยวทั้งสองข้างนะครับ เราก็มาแต่งประตูกันก่อน เราจำเป็นต้องใส่นะครับ ใส่ออกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเข้าวงกบได้ง่ายขึ้นนะครับ สายไฟสายไฟนี่ผมก็คิดว่า ใส่เยอะแล้วนะครับ แต่ว่า
นั้นแล้ว
ก็ยังไม่ไม่พอนะครับ เพราะเอามาลองแล้วเนี่ย
ขึ้น
ก็ยังไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าประตูใหญ่
พอดี
กว่าเยอะเลย ก็ตอนนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวคงต้องใส่เพิ่มอีก นะครับ แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ แนะนำเนี่ยขึ้นวงกบ อยากให้วัดจากข้างบนกับข้างล่างนะครับ ให้มันเท่ากันพอครับ
ด้วยด้วยที่จับจับ
ส่วนช่วงกลางเนี่ยบางครั้งอ่ะไม้บาง
โอ้โห
ชนิดนะเขาก็จะมี โค้งบ้างเนาะ แต่มันจะโค้งออกตรงกลางนะครับ เราก็เอาแค่ว่าข้างบนกับข้างล่าง อันนี้ผมก็จะทำการตอกตะปูนะครับเวลาที่เรากรอกปูนลงไปเนี่ย
เพื่อจะกันไม่ให้เวลาที่เราฉาบ ไม่ให้มัน
เขาจะได้ไม่ไม่ขยับนะครับ
ขยับ
กันไว้ก่อน ครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการกรอกปูนลงไปในช่องที่ แรกอันแรกก่อนนะครับ คือเป็นช่องที่แคบพอสมควรเลย ผมใช้ไม้เชื้อราพอดีมีชิ้นส่วนอยู่นะครับ ผมจะประกบด้านนอกนะครับ ประกบไว้แล้วก็เอาหินดันไว้ก่อนเนาะ เพื่อไม่ให้เขาเนี่ย ขยับนะครับ ผมก็จะทำการค่อยๆกรอกนะครับ ปูนที่ใช้ก็จะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเองต้องการให้เขาลงไปแบบ สะดวกสะดวกนะครับ ก็จะมีไหลออกบ้างนะครับ ผมก็จะ เก็บนะครับ เสียดาย ข้อดีของการทำงานเองนะครับ DIY ผมก็คิดว่า เราสามารถประหยัดได้นะครับ ถ้าคนอื่นทำอาจจะไม่ประหยัดเท่าเราเนาะ อันนี้ข้างในนะครับผมก็จะใช้เป็นไม้สามเหลี่ยมอลูมิเนียมเนาะ ปิด ข้างในแต่ค่อนข้างหาเหลี่ยมยากครับเพราะอย่างที่ผมได้บอกนะครับว่ากำแพงเนี่ยมีความเบี้ยวค่อนข้างสูงนะครับ ผมต้องขยับหาเหลี่ยมที่ที่พอใจที่สุดนะครับ แล้วก็จับมันไว้นะครับจับด้านเดียวเลยครับเพราะด้านนอกผม ใช้หินนะครับในการ ดันไว้นะครับ ตอนนี้เราก็ก่อเข้าไปก่อนนะครับให้เขาขึ้นมา ให้เขาขึ้นมานี่ถึงถึงตรงปูนที่เราทำการเจาะเลยนะครับ ผนังตรงนั้นนะครับ ครับในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องจับเอาไว้ก่อนนะครับ จับไว้จนเขาเต็มแล้วก็สักพักหนึ่งนะครับให้เขาเซ็ตตัวนะครับให้เขาเซ็ตตัวแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วเขาก็จะดูด ดูดเจ้าไม้อลูมิเนียมเอาไว้ดีเลยนะครับแล้วเราค่อยปล่อยเนาะ ครับหรือลองขยับดูนิดนึงก็ได้นะครับว่าเขา ว่าเขามี ปิ้นไหมนะครับนิดนึงนะ ลองดู ถ้าเขาเริ่มเซ็ตตัวได้แล้วเนี่ยเราก็ปล่อยได้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้เองผมยังกรอกไม่ถึงข้างบนนะครับ ผมก็เลย ต้องประกบเข้าไปแล้วก็ทำการเทให้ต่อให้จนถึง สุดนะครับสุดตรงช่องช่องโบนะครับ เพราะตรงที่ช่องโบไปที่เราเจาะไปตรงนั้นเนี่ยเป็นหน้าต่างเก่าเนาะเราก็ต้องทำการขึ้นเป็นก่อเป็นอิฐเนาะ ส่วนอิฐที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นอิฐอิฐมอญนะครับก้อนละบาทสามสิบห้าตังค์เนาะเรา ที่ซื้อที่ห้างเนี่ยเขาจะขายที่ก้อนละบาทสามสิบห้าสตางค์นะครับ ครับยกถุงก็ถุงละร้อยก้อนเนาะ ก็ตกร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผม ครับกรอกอย่างระมัดระวังนะครับโกหกครับ ทุกหยดนี่คือเป็นเงินเป็นทองครับเสียดายมากครับ ข้อดีของการทำงานเองงาน DIY เองเนี่ยก็ดีตรงนี้แหละครับเราสามารถที่จะระมัดระวัง คือทุกชิ้นทุก อย่างเนี่ยเราก็ใช้อย่างประหยัดได้นะครับ ช่วงนี้เราก็จะทำการกรอกให้เต็มก่อนนะครับเต็มช่องเล็กๆกันนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะลองขยับดูนะครับว่าเขาเซ็ตตัวดีหรือยัง เพื่อที่จะเอาไม้สามเหลี่ยมเราเนี่ยออกมาได้นะครับ ค่อยๆขยับนะครับค่อยๆดึงเห็นไหมครับผมจะลูดขึ้นนะลูดขึ้นนิดนึงแล้วก็ขยับออกเนาะ เสร็จตัวดีแล้วนะครับเราก็จะปล่อยเขาแห้งแบบนี้ได้เลย นะครับ ครับทีนี้ก็จะสังเกตได้ว่าตรงที่ผมกรอกไปนะครับมีเนื้อแหว่งนิดนึงเนาะ แต่ผมถือว่าเล็กน้อยครับตัวนี้สามารถที่จะโป๊เข้าไปนิดนึงได้นะครับไม่ยาก แล้วก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับ เพราะพื้นที่ส่วนมากนี่ก็ค่อนข้างเต็มแล้ว นะครับ เห็นไหมครับกรอกขึ้นมาถึงข้างบนเลย ทีนี้มันก็จะมีรูเก่านะครับของอิฐบล็อกกันนะครับ ผมก็จะเท ปูนลงไปตรงนี้นะครับผมก็ทำการเกลี่ยให้มัน เสมอกันหน่อยนะครับเพื่อที่ทำการก่ออิฐอิฐมอญนะครับ นะครับอิฐมอญของเรา นะครับ เราก็ทำก่อขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับก่อขึ้นมาเรื่อยๆจนเกือบถึงบนข้างบนเลยนะครับ อันนี้เป็นปูนที่เราใช้นะครับ จะดูแล้วค่อนข้างเหลวนิดนึงเนาะแต่ถ้าเราไม่อยากที่จะใส่ปูนเพิ่มนะครับ เราสามารถทิ้งพักไว้ได้ประมาณสักสิบห้านาทีเนาะ ปูนเขาก็จะเซ็ตตัวทำให้เขาเป็นก้อนมากขึ้นนะครับ ผมว่าการพักไว้ให้เขาเซ็ตตัวเนี่ยการที่เราจะก่ออิฐจะดีกว่าครับ มันจะนิ่มแล้วมันก็เป็นก้อนดีด้วยเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมก็ ว่าค่อยๆค่อยๆวางนะครับ เขาก็ก่อได้เหมือนกัน นะครับ ก่อกันเลยครับ ประมาณนี้เลยครับ ตรงๆอย่างนี้เลยครับ แต่ว่า พอได้ระยะสักประมาณสักสี่ก้อนเนี่ย ผมก็จะเอาเหล็กที่เราตัดจากด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ผม ตัดเมื่อตอนต้นเนี่ย เอามาวางเสียบกับปูนกับอิฐด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นการเสริมนะครับ เสริมให้ ให้อิฐ เนี่ย เขาประสานกันดีนะครับ เวลาเขา โดนอะไรชนเนี่ยเขาก็จะเกาะกันนะครับ ซึ่งมันจะได้ไม่หล่นง่ายเนาะ จะได้ไม่ทลายลงมาง่ายๆนะครับ ก่อขึ้นไปสักหน่อยนึงผมก็จะเสียบเหล็กไว้ทีละทีละอันทีละอันเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก่อมาจนถึงเกือบจนสุดแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาของผมเนี่ยมาละ ถ้าผมก่อไปต่อเนี่ยหนึ่งคือติดแอร์นะครับ สองก็คือ เราไม่สามารถจะเสียบชิ้นอิฐนะครับ โดยที่ข้างบนสุดเนี่ย ในอาจจะไม่พอดีได้เสียบได้ด้วยซ้ำ ผมก็เลยยัง หยุดไว้ก่อนนะครับ ใช้ความคิดก่อน งาน DIY สำคัญนะครับ คือ ทำไปคิดไปนะครับ พยายามคิดให้เหมือนช่างอะเนาะ แต่มันก็ได้เองครับ สุดท้ายผมก็เลยเอา
แอร์ ด้วย
อิฐเนี่ยมาตะแคงนะครับ แล้วก็เอาปูน ช่วยให้เขา ติดนะครับ ตะแคงจนถึงพยายามให้ ถึงสุดนะครับ อย่างนี้เลยครับ แล้วพยายามเหลือช่องว่างตรงข้างข้างหลังแอร์นะครับ เผื่อไว้ฉาบสักหน่อยหนึ่ง เอาแบบเนียนๆนะครับ เพราะเอาจริงๆเนี่ยผม
แอร์
ไม่อยากจะถอดแอร์เลยนะครับ ไม่อยากจะแกะพลาสติกกล่องแอร์เลยนะครับ เพราะว่า มันยุ่งยากครับ เราไม่รู้ว่าเราจะทำให้น้ำยามันรั่วหรือรั่วหรือเปล่า
ต้องแอร์ ใช้วิธีบีบเอา ถ้าไม่เข้า
ก็เลยเอาแบบเนียนๆเลยนะครับ อย่างนี้เลยครับ ส่วนรูช่องว่างผมก็จะใช้ปูนเนี่ย เอ่อโป๊เข้าไปนะครับ พยายามอุดให้เต็มนะครับ หรือว่าหรือว่าสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เห็นไหม อุดใช้นิ้วจิ้มเนียนๆเลยครับ
นิ้วยัดไว้ อ่า หมด
ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ รวมถึงคานข้างบนด้วย ผมก็ไม่ทำการเทคานนะครับ ผมก็ใช้วางธรรมดานี่เลยเนาะ เพราะผมคิดว่า เอ่อ มันไม่จำเป็นจะต้อง ขนาดนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเทคานขนาดนั้น ทำเองใช้เองนะครับ ส่วนข้างนี้เองก็แคบเหมือนกันครับ ผมก็ต้องเทเหมือนกันครับ แต่คงเทคนเดียวยากครับ ครับ ในส่วนด้านนี้นะครับ ก็แคบเช่นกันนะครับผม ผมใช้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ เหมือนเดิมครับ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็เป็นไม้ชะลาชิ้นเดิมนะครับ ซึ่งมันจะต้องแบบค่อยๆกรอกกันนะครับ แล้วก็ พอเซตตัวแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะมีลูกชายช่วยนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นคนกรอก อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือของเรานะครับในการกรอกนะครับ ตัดมาจาก แพ็กเกจของตัวเครื่องมือของเรานี่แหละครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ ครับ ทุกชิ้นมีค่าครับ ครับ อันนี้ก็กรอกอย่างที่ผมได้บอกนะครับ ใช้เครื่องมือพลาสติกเนี่ยนะครับ
ด้านที่เป็นสามเหลี่ยมด้าน
ใส่ปูนแล้วค่อยเทหยอดไปเรื่อยๆนะครับ
ด้านในจับสามเหลี่ยมที่เราจับ เป็นแผ่นไม้
อันนี้คือสิ่งที่ผมได้บอกตอนต้นนะครับ ตอนที่กรอกฝั่งนั้นเนี่ย ว่าถ้าเรา กรอกลงไปไม่เต็มหน้านะครับ
แต่งเนื้อหลังฉาบ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
อืม
เอ่อ
เทปูนเทปูนเทปูนปูน
เนื้อของปูนผิวเนี่ยเราก็จะแหว่งจะหายไปนะครับ
ก็เป็นฉาบคอมาด้วย
เราก็ต้องมานั่งโป๊นั่งอะไรมันก็จะทำให้เราเนี่ย ทำงานยากขึ้นนะครับ เสียเวลาด้วยเนาะ
ขยื่นขยื่นสามเหลี่ยมออก แน่นแล้วเว้ย อืม อย่างแน่น โอเคปล่อยแล้วนะ อ่าอยู่ไหม โอ้โห มันแย่ไงวะโบเลยอะ เออ โบเลยมันเทม จอนมาดูผลงานดิมึงแย่ยังไงวะ มาถอดข้างนอก มันยังเทเพิ่มได้ไหมเนี่ย ถ้าฉาบพี่ต้องใส่ต้องฉาบต่อมาให้เต็มนี้เลยนะอันนี้อัดเอาอุดก่อนอันนี้คือเดี๋ยวฉาบอัดเรียบไปตรงเนี้ย ก็ฉาบเป็นฉาบไปอย่างนี้เลยก็ได้ช่างมัน ลองดูว่าเป็นยังไง มันจะออกแล้วนะ อ่า ออกแล้วนี่ออกแล้ว มาถ่ายดูมาถ่ายด้านนอกด้านนอกดีหน่อยมันเทด้านนอกไงแต่ด้านในโบเลย ด้านในโบเลย มา พอพอพอนี่เราเห็นไหมว่ามันก็ยังได้ดีกว่ามานั่งอัดมานั่งยัด ก็ จบคลิปนี้ก่อน กดปิด
ครับ อันนี้ ก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะครับ ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ย เล็งดีๆนะครับว่าเอาด้านไหนอยู่ด้านบน
ไม่ได้ถ่ายนิดเดียว
ด้านไหนอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วเอาบานพับเนี่ย กะดีๆนะครับ อันนี้ผม แซะผิดนี่ผม ต้องเอาหัว ลงล่างเลยนะครับ จากที่ตั้งใจไว้เนี่ย พลาดไปเลยนะครับ อันนี้ต้องวางเอ่อเล็งดีๆกันนะครับ ครับ อันนี้เสียงโฆษณารถที่เขาวิ่งผ่านหน้าบ้านนะครับ ครับ อันนี้ผมก็จะยิงน็อตครบเลยนะครับ สำหรับด้านที่เป็นประตูนะครับ ใส่บานพับให้ครบก่อนเลยเนาะ เพื่อความแข็งแรง อันนี้ใส่เข้าไปได้เลยครับ ตามความคิดของผมนะครับ เพราะว่าตัวที่จะเราจะปรับจริงๆเนี่ย จะไปอยู่ที่ตรงวงกบนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็จะมาแซะตรงวงกบของเรานะครับ นี่ผมใช้ประตูเนี่ยยกขึ้นมาเทียบนะครับ ใช้ปากกาเมจิกนะครับ ในการขีด mark ไว้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ผมคิดว่าวิธีนี้นี่น่าจะได้ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือไม่ค่อยพลาดเนาะ ผมก็จะทำการสกัดเนื้อไม้ ลองดูก่อนเนาะ อาจจะไม่ต้องลึกมากเกินไปอะครับ ลองดูก่อน เดี๋ยวลึกไปนี่มันจะแก้ไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราแซะค่อยๆแซะลงไปทีละหน่อยเนี่ย เราเอาบานประตูมาใส่นะครับ มันมีโอกาสที่แก้ไขได้ฮะครับ หลังจากที่เราสกัดด้านตรงวงกบแล้วนะครับ ผมก็ทำการลองโดยการยึดน็อตบานพับละหนึ่งตัวนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ดีนะครับผม เปิดปิดได้นะครับ
อ๋อ
เป็นที่พอใจครับ ทีนี้ในส่วนของการเสริมเป็นธรณีประตูนะครับ เราจะมีเหล็กเส้นนะครับ ผมใช้เหล็กเหล็กเส้นสามหุ่นนะครับ อย่างนี้เลยครับ เจาะตรงประตูเลยนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปก่อปูนนะครับ แต่ผิวปูนยังไม่เรียบร้อยครับ เพราะใช้ปูนก่ออยู่นะครับ กะเผื่อพื้นที่ระดับให้นะครับ ฉาบเรียบอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้ได้ทรงนี้ก่อนเลยนะครับ ฉาบเรียบเนี่ยผมก็จะฉาบพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งธรณีนะครับ ผนังปูนนะครับ รวมถึงบ่อปลาด้วยนะครับ ก็เลยยังเห็นผมเนี่ยไม่เสร็จสักทีนะครับครับสำหรับเรื่องประตูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วติดตามกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ